อืม
หู
ใบมะขามยิ่งอร่อยเลย
ใบมะขามยิ่งอร่อยอ่ะ
มันบ่นัว
อะไรบ่นัว
ตำบักหุ่งบ่นัว
เอาบ่ใส่ปลาแดกเนาะ
ตอนนั้น
ฮะ
สัดส่วนการตักตวงอาจจะผิดพลาด
เอา
สำหรับความนัวของบักหุ่ง
ที่ที่ไปวิ่งมาเหรอทำไมเหงื่อออก
เป็นดี
แซ่บแซ่บ
แกงเห็ด
คุณมนมาคุณขมลวานมาฝีมือใครฝีมือพี่สู้แต่ต้นอ้อเป็นคนบอกส่วนผสม
แซ่บแซ่บ
แล้วทีนี้ให้พี่สู้ชิมพี่สู้บอกว่ามันนัวแล้ว แต่ตอนมันกินจริงๆมันไม่นัว
ข้าวคือบ่กิน
โอ้
กินอยู่
กินอยู่ครับ อร่อยอร่อย
อร่อยมากแม่มา
กิโล บ่อยากแกงเห็ด
แกงเห็ดใส่ใบบักขาม
แกงเห็ดชุมเจ้าคือใส่หัวตะไคร้มันบ่แม่นอาหาร บ่
เอา
ใส่ตะไคร้แม่
แม่นของข้าว
ใส่ตะไคร้ให้อุบลใส่ตะไคร้
อุ้ย
เชฟเขาให้ใส่ผมก็จัดอย่างเดียวแล้ว
ให้อุบลใส่ตะไคร้
บ้าน อ่ะนะต้าเขาไม่กินเลยแกงเห็ด
ครับ
ฮะ
อะไรนะแม่
คนผู้ไทยบ่กินตะไคร้
บ่กินบ่แกงเห็ด กินละเบอ
กินหมด
ไม่กินได้ไง
กินหมดไป 3ถ้วยแล้ว
กินละเบอกินละเบอ
ไม่กินได้ไงไอ้ที่เหลือครึ่งหนึ่งนี่ของผมเองนะเนี่ย
ฮะ
จังหวะที่เราคุยกันเขากินไปแล้วล่วงหน้าไปแล้ว
ว้าย
ว้าว
แต่ยอดมะขามนี่เปรี้ยวมาก
หืม
ยอดมะขาม
จะได้อยู่จะได้อยู่
เปรี้ยวจี๊ดเลย
ถ้าเอาหน่วยมะขามใส่ด้วย
ค่ะ
มันจะอร่อยเลย
ก็ใช่พี่มาอยู่ที่นี่ได้5 เดือนแล้ว
ทีแรกว่าจะ ทดสอบสมมติฐานด้วยการเอาฝักมะขามใส่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
แต่พ่อบอกว่าอย่าใส่เลย
อย่าเลยใช่ไหม
เออก็เลยได้แต่ยอดมะขามมา
ได้ค่ะ
เขาไม่ให้ใส่เยอะบ่
มันจะ
พ่อบอกว่ามันจะเสียรสชาติ
แต่มันก็จะเปรี้ยวแบบธรรมชาติดี
อืม
แต่มันเป็นมะขามดิบเนี่ย
อืมก็แบบมะขามดิบ
ตอนไปเอาเฮ็ดผัดเอาแก้วกาแฟตั้งไว้ในอันนั้นไหม ตั้งไว้ในห้องฟิต เรียบร้อยเลยแข็ง
อร่อยครับอร่อย แต่ว่าขอหิวเขา
มาคุณอำไพมากินด้วยกันค่ะคุณบุญโฮมน้องมานาแซบหลายคุณพรเทพ
ทุกอย่างจะผสมผสาน
แซบแซบแซบค่ะแซบแซบอีหลี มันเผ็ด แต่ว่ามันก็แซบ โอ้ยเผ็ดหลาย
อร่อยนะ
ทั้งเพชรพร้อมบ่
อืม
ฮะ
ถูกต้อง
จ้า
ครับแม่
ทั้งเพชรพร้อมบ่
เจะต้องยำมะเขือ
ทั้งเพชรทั้งแซ่บบ่
เจะต้องยำมะเขืออันนี้นั่น
มะเขือยังโอ้ยยำบ่ได้มันหยาบมึน
อ๋อนี่แหละ
มะเขือน่ะ
มะเขืออันนี้ได้แม่มะเขือเออ พี่กิ๊ฟบอกว่าถ้าฝีมือพี่สู้อร่อยเพราะหิวน้อง
อืม
พี่สู้ทำคนเดียวเลยนะ ใช่ไหม
ใช่ ไม่เกี่ยวกับต้นอ้อ อ้อถ่ายคลิปเฉย
อืม
แต่มันอร่อยอยู่นะ
สูตรของความอร่อยวันนี้นี่คือ
อุปกรณ์การทำครัว
อืม
อืม ไม่ใช่
ก็มาที่หน้าทีหลังก็เราไม่อยากไปร้านอาหารแล้วก็ มาทำกินอยู่นี่ก็ได้เนาะอ้อเนาะ เนาะ
จ้ะ
ทำแป๊บเดียว
มีทุกอย่าง
ทำแป๊บเดียวไม่นานหรอก
สูตรของความอร่อยคือผมนั่งรอ
อืม
หืม
เหมือนเราค่ะ
จูด ว่าไม่ดูไม่ได้ยินนะหูตึง
สูตรของความอร่อยคือผมนั่งรอกิน
อ๋อ
มันเลยแสบ
ไม่ได้แสบ
มันบ่แซ่บ
อืม
แสดงว่าสู้ชอบกินเปรี้ยวเนาะเจ้า
ถ้าผมไปทำเนี่ย
พี่สู้ชอบกินเผ็ด
บ่สู้
สูตรก็จะเพี้ยน
พี่สู้กิน
ฮะ
กินพริกไม่ได้กินเผ็ดไม่ได้
ไม่เผ็ด
กินเผ็ดไม่ได้
ครับ
โอ้ย
ก็ย้อนเลือกตำบักหุ่งใส่3 เม็ดเพิ่นว่า
อนุบาลอนุบาล
รุ่นพ่อบอกอ้าวจะใส่3 เม็ดใส่8 เม็ดเลย
แสดงว่าเจ้า
กินได้บ้างไหม
ชอบกินใบมะขามเนาะ
ได้สิแต่พี่กินไม่ได้ไง
มันเปรี้ยวดีแม่
เปรี้ยวเป็นเปรี้ยวอร่อยวะแม่
อืม
อืม
เจ้าก็กินให้เบิดโลด
มะเขืออันนี้มันอร่อย
กินเบิร์ดถึงซ้อนเนี่ยนะแม่เนาะ
อืม
กิน
กินเบิดเลย
ถ้วยจานบนนั้นกินให้เบิด
ถ้วยจานอย่ากินได้ไหมแม่บ่มีอันใส่
ถ้วยจานทำกินมาซ่าน
แม่ไม่มีอันใส่เด้อ
เดี๋ยววันหลังเอาไก่มาต้ม
เด้อ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เดี๋ยววันหลังเอาไก่
จวบจวบ
มาต้ม
เอาไก่นะมาต้มแล้วแม่ก็จะไปหาใบแซลมอน
เออ
วันหลังนี่คืออีก3 ชั่วโมงนี้ใช่ไหม
เปล่า
มื้อแรง
มาแต่ขอนแก่นพุ่นก็ได้หรือเจ้าบ่มาเลยบ่
โอ้
ฮะ
ครับ
เจ้าบ่มาเลยบ่ไปขอนแก่นแล้วก็บ่กลับมาเที่ยวแล้ว
มา มาตัวเนาะโหมาจังเลย
ฮะ
ตำบักหุ่งจ้า มันขาดปลาแดกอยู่หน่อยนึงเท่านั้น
ว่าปลาแดกใส่เฮ้ย
ปลาแดกตอนเนาะสีจำเอ้ย
อืม
อร่อยอร่อย
รสชาติดีมากมาก
เอาเขาไปกินอ่างเถอะ
บ่ได้กินอ้างกินให้เบิ่ง กินให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง
กินให้ดูเป็นวิทยาทานใช่ไหม
อืมเราไปกินตามมัน